สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งไปหามานะคะอันเนี้ยนี่คือกุ้งที่หามาวันนี้นะคะ นี่ ได้นิดเดียว แล้วก็อันนี้กุ้งที่ ซื้อมานะคะ แล้วก็ จะทอดนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆวันเนี้ยใช้กุ้งทอดนะคะ เห็นไหมคะ นี่สีสันก็เป็นประมาณนี้ ง่ายๆนะคะ กุ้งฝอยนี้เราจะทอด โอ้โห สดกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ ฝีมือ <laughs> เดี๋ยวลงใส่เลยนะคะ นี่ เขายังเต้นอยู่เลยนะเพื่อนๆ เขายังเต้นอยู่เลยนะคะ กุ้งเนี่ย นี่เราก็ทำแบบง่ายๆของเรา อยากจะชิมรสชาตินะคะ กุ้ง สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่งเอาขึ้นจาก จากน้ำมา เมื่อตอนเย็นนะคะ ไปหามานะคะ เห็นไหมคะ นี่ เราเอาช้อนเล็กๆตักเป็นก้อนๆนะคะ นี่ ตอนแรกถ้าว่าได้เยอะนะคะ จะทำคล้ายๆกุ้งเต้นนะ แต่ว่า มันได้นิดเดียว ไม่มีเวลาค่ะ ไม่มีเวลา ลองไปหาดูว่าได้ไหม เมื่อวานนี้ไปเดิน ไปเดินเล่นนะคะ ไปเดินเล่นแล้วก็ แบบไปนั่งดูแล้วก็ได้เห็นนะ ก็เลยว่า เออ วันนี้ไปเอา ตะแกรงมาดีกว่านะ เผื่อได้ ได้จริงค่ะ ได้จริงค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เป็นหน้าตากุ้งที่ ง่ายๆของ <laughs> ของเราเอง เห็นไหมคะ ไม่จำกัดความสวยนะคะ ขอให้อร่อย แหมทอดได้แค่นี้ก็บุญแล้ว เรื่องทำกับข้าวนะคะ ไม่เก่ง ไม่เก่งแต่เราก็ทำได้นะคะ ทุกอย่างเราอยู่ที่เราว่าจะทำไม่ทำนะคะ นี่ นี่ก็เป็นฝีมือแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ <laughs> ทุกคน มาแล้ว มาแล้วเป็นแผ่นแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม ทอดเป็นแผ่นแล้วไหม เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ ว้าว เห็นไหม นี่ นี่กุ้งที่ไปหามาวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ อาจจะดูสีสันไม่น่าทานนะคะ แต่ว่า เราปรุงเรียบร้อยนะคะ เราหมักกุ้งนะคะ หมักกุ้ง นี่ ก็ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ก็ เราทำ ทานจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เป็น เป็นอาหารว่างนะคะ เพราะแม่ช่วงนี้จะไม่ทานข้าวนะคะ ก็เลย ทอดกุ้ง จิ้มน้ำจิ้มหวานนะคะ เห็นไหมคะ นี่ถึงถึงเขาจะเป็นตัวเล็กนะคะ แต่เขาก็ดูสีสวยอยู่นะ สีสวยอยู่นะคะ เห็นไหมคะ การทอดกุ้งของเราก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำมันเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะไม่ชอบ อ่า ใส่แป้งหนาๆนะคะ เพราะไม่ชอบ ปกติจะไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยใส่นะคะ แต่ว่า เราได้กุ้งตัวเล็กมาแล้วก็เลยทำเป็น กุ้ง อ่า ทอดแล้วก็ใส่แป้งโกกินะคะ นี่ก็ประมาณนี้ ถึงว่าเราจะ อ่า เป็นแม่ครัวที่จำเป็นนะคะ แต่ว่าเราก็มีใจรักทำเหมือนกันนะคะ กับข้าวนะคะ ก็ คนอื่นไม่ ไม่อาจจะไม่ถูกปากนะคะ แต่ พ่อบ้านบอกว่าอร่อยเราก็อร่อยนะคะ เราไม่ได้ทำให้คนอื่นทานนะคะ เราทำกับครอบครัว เนี่ย แต่สี สีสันเขาก็สวยอยู่นะคะ เห็นไหมคะ คอยให้กรอบนิดนึงนะคะ ค่อยเอาออกเนี่ย นี่ก็เป็นหน้าตากุ้งชุบแป้งทอดของเรา เนี่ย สดมากเลยเห็นไหมคะ โอ้ยกลับได้ด้วย กลับได้ด้วย เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นฝีมือง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันหลังจะไป ไปตักเอาที่ทะเลนะคะ ไปตักที่ทะเลแล้วก็พอรู้แล้วว่าที่ตรงไหนมีกุ้งนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาไปแค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้เราก็จะพยายามเอาเวลานี้ไปหากุ้งและหาหอยด้วยนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เหมาะสำหรับเราที่ ลด อาหารนะคะ แต่ก็คอเลสเตอรอลเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันนะคะ นี่ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมคะ หน้าตาเขาแบบนี้ แบบนี้ เราก็ไม่อยากทานเยอะ เพราะว่า เราช่วงนี้ก็ ควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ เอาไว้ เชิบเชิบนะคะ เชิบเชิบนะคะ เป็นคนที่เชิบเชิบ เชิบเชิบนะคะ โอ้โห ใครบอกว่าสีสันไม่น่าทานนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มมี จุดสีเหลืองขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่เน้นความสวยงามนะคะ เน้นรสชาติ รสชาติอร่อยก็แสดงว่าผ่านนะคะ ง่ายๆสไตล์ของแม่บ้านนะคะ น้ำจิ้มก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มผักนะคะ ก็จะประมาณนี้ ง่ายๆ เห็นไหมคะ สีสันก็สวยนะ นี่มีปลาด้วย เห็นไหมคะ มีปลาตัวเล็กด้วยมาติดตัวหนึ่ง เห็นไหมคะ ไม่ปล่อยนะคะ เอามาด้วย เห็นไหมคะ นี่เป็นกุ้งที่เราไปหามานะคะ ประมาณได้สัก มันตัวเล็กมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ นี่ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรคะ ก็ทำ <laughs> ดูความผอมลงนะคะ เนี่ยดูความผอมลงนะคะ ก็ผอมลงเยอะนะคะ แต่ก็โอเค แล้วก็ฟิตเนสด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ความผอมก็เริ่มจะเห็นไหมมีกระดูกนะคะ โทษนะคะ มีเยอะเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็บำรุงด้วยผลไม้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ยั่วๆเหมือนเดิมนะคะ กุ้งชุบแป้งทอด ง่ายๆสไตล์ของเราเองนะคะ นี่เห็นไหม น่าทานไหมคะ?